สวัสดีครับ พบกับนักเขียนตัวอักษรมังกรศิลป์ Channel อีกครั้ง คลิปนี้ จะเขียนป้ายหยุด ตัวหนังสือแบบหัวกลมให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับ ป้ายหยุด คือมันกรอบหมดแล้ว เดี๋ยวเรา เขียนใหม่ เดี๋ยวผมไปเขียนใหม่แล้วก็มาติดแทนอันนี้ ความกรอบมัน ความนานมันนะครับ ฟิวเจอร์บอร์ด เดี๋ยวเราไปเขียนใหม่เลย ไปเขียนแล้วก็มาติดแทนอันนี้นะ สองฝา เดี๋ยวลองเขียนดูนะ ถ้ามันหนืดก็ผสมน้ำมันเพิ่ม มันปกติก็น้ำมันสน แต่นี่ผม ใช้ น้ำมันเบนซิน 9195 มีน้ำมันอะไรก็ผสมได้ครับ นี่เป็นสีน้ำมัน สีน้ำมันตา บิวตี้ตากุ้ง ปิดฝาเก็บไว้ก่อน เขียนไม่เยอะ เดี๋ยวป้ายหยุด เขียนป้ายหยุด ว่าอันเก่ามันพังแล้ว แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดมันกรอบหมดแล้ว ยังไม่ทันเขียนนะ เปื้อนละ จำ ยังไม่ลงมือเปื้อนละ น้ำมันมาเช็ด เตรียมแผ่นฟิวเจอร์บอร์ด เอาด้านหลังครับเขียน นั้นก็ได้แผ่นมาแล้วก็ ตีเส้นนะครับ ไม่บรรทัดนะ คำว่าหยุด นี่ผมจะเขียนหัวกลมนะครับ ตรงสือตัวหัวกลม เรียกพู่กันเล็กหน่อย ตีเส้นกันเลย นี่ผมใช้ชอล์กตีเส้น เพราะเวลาเขียนเสร็จแล้วมันลบออกง่ายนะสีแห้งแล้วมันจะลบออกง่าย แล้วก็ร่าง คร่าวๆนะครับ ว่า หอหีบมันจะอยู่ แค่ไหน อันนี้ไม่เขียนตัวอ้วนมากนะ เพราะไม่อยากให้แผ่นมันใหญ่เกินไปมันเทอะทะ ส่วน ด้านหลังที่มันเหลือ ถ้ามันเหลือจากที่เราเขียนก็ค่อยตัดออก ตัดทิ้งไปเลย โอเค เห็นไหม แผ่นอะไรมาลองสี เดี๋ยวมันจะ หก มันจะเปื้อนโต๊ะ พู่กันมา <coughs> อันนี้ ตัวหนังสือสูงอยู่ที่20 เซนนะครับ20 เซนโดยประมาณ ผมจะใช้พู่กันสง่ามายุระเบอร์14นะครับ เขียน เมื่อกี้ พู่กันเปื้อนสีทิ้งตากพัดลมไว้นานไปหน่อย เริ่มแข็ง เดี๋ยวลองเขียนดูก่อน ถ้ามันไม่ลื่นหรือยังไงก็ ผสมน้ำมันเพิ่ม สีค่อนข้างข้นไปนิดหนึ่ง ไม่ได้เขียนนานนะครับดูหัวกลมนี่ เกือบ10 ปีไม่ได้เขียน ไม่ถึงสิ คือนานจนจำไม่ได้แล้วว่าเขียนตัวหนังสือหัวกลมนี่ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะครับ ก็จะ เวลาเขียนมือก็จะแข็งๆนะครับ นะ สีมันหนืด ถ้าลากแล้วหนืดแบบนี้นะ ให้ผสมน้ำมันลงไปอีก สีที่มันหนืดเวลาลากแล้วมันจะเป็นยังไง สีมันจะลงไม่เต็มอ่ะ มันจะไม่ลื่น จะฝืด แล้วผสมเททั้งขวดก็ไม่ได้ เดี๋ยวมันไหล เอ้ย เดี๋ยวมัน เยอะเกิน ต้องระวังครับ นิดหนึ่งน้อยเกินไปอีกหน่อย กลัวมันโจก โอเค สมทีละหน่อยแล้วกัน นี่ก็จะลื่นขึ้น ปกติใช้ไม้บรรทัดก็ดีนะครับ ไม้บรรทัดรองขีดเส้นตรง ผมไม่ได้เตรียมไว้ มันจะเขียนได้ตรงขึ้น อ้าวอ้าวอ้าว ไม่กลมซะละเป็นหัวเบี้ยวไปละ สีข้นอีกละ ผสมน้ำมันเบนซิน น้ำมันมันจะระเหยไวนะครับ สีมันจะข้น เปิดพัดลมเข้าไปด้วย ก็ต้องขยันเติม น้ำมันสนก็น้ำมันสนน้ำมันก๊าซก็จะแห้งช้าขึ้นไปนิดนึง เวลาเขียน แต่ถ้าเบนซินนี่จะแห้งไว ดูช่องไฟดีๆนะครับ ช่องไฟระหว่างตัวหนังสือ ถ้าช่องไฟได้มันก็จะ เพิ่มความสวยงามอ่านง่ายขึ้นอีก ไม่ต้องรีบนะเขียน โดยเฉพาะฝึกใหม่ ค่อยๆเขียนไป ปกติผมจะตัดสติกเกอร์นะครับตัดสติกเกอร์ติดเอาเพราะมันง่ายกว่า แต่นี้ผมอยากเขียนให้ เพื่อนๆ FC ดูนะครับ ว่าเขียนหัวกลม เขียนพู่กัน ก็เลยเขียนเอา สีหนืดนะ แต่มันใกล้เสร็จแล้วเลยไม่ได้ผสมน้ำมันเพิ่ม พอไหวก็เขียนไป แต่ถ้ามันหนืดเกินไม่ไหวก็ต้องผสมนะครับ ซ้ำลงไปตรงไหนมันด่าง ซ้ำสีลงไป แต้มลงไปตรงไหนมันด่าง ให้สีมันเข้มๆเสมอกัน เพื่อนๆเอาไปเขียนตามได้เลยนะครับ โอเค คราวนี้เราก็ปล่อยให้สีแห้ง ทิ้งไว้สีแห้งล้างพู่กันก่อนนะครับก่อนที่พู่กันจะเสีย อันนี้เราก็จะปล่อยให้สีแห้งเสร็จแล้วก็ เราก็จะมาตัดขอบด้านหลังนี้ทิ้งนะครับขอบฟิวเจอร์บอร์ด ตัดขอบฟิวเจอร์บอร์ดด้านหลังทิ้งให้มันเหลือหัวท้ายเท่ากัน แล้วเราก็จะไปติดนะครับ ตอนนี้พักไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราไปติดกันให้สีแห้งก่อน ยืนรอเธอจนฝนหมดฟ้าฉันจะจางเหลือบินวานฝนลงมา ต่อสัญญาฝนเทียม รักจนใจปีปน เกิดเป็นคนทำตัวไม่เจียม ความไม่ควรคู่เรียมไม่เหมือนนิยายจากของแสนแสบ วันที่เธอได้จากไปไกล ใครจะรู้ไห แล้วโกยน้ำรักมันมีมากมายหลายแบบเจ็บทั้งแสบ โอเค เอ้ยเอาหน้าออกหน่อย เดี๋ยวเราไปติดกัน ลวดติด เดี๋ยวใช้ลวดเก่านะครับมัด โอเคเดี๋ยวเรามัดก่อน ถ่ายไม่ได้ มันทำไม่ถนัด เรียบร้อยนะครับ แค่นี้เราก็ได้ป้ายใหม่แล้วครับ ได้ป้ายใหม่ๆสีสดๆละ นี่ไปทิ้งกรอบหมดละพังหมดละ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนนักเขียนตัวอักษรมังกรศิลป์ชาแนล สวีดับสวัสดีไปก่อนนะครับ